คุณหลายๆนะคะเดี๋ยวเอาอีกชิ้นหนึ่งเต้นได้สวยด้วยนะระควรใช่ก็ควรเต้นสวยประควรับ คกเ,เต้นมานานแล้วไงเขาฝึกเต้นมานานแล้วอออหอมน่ากินเลยนะคะเดี๋ยวเรามาปรุงรสชาติกันก่อนนะคะเดี๋ยวจะไม่เสร็จซะเดี๋ยวจะไม่เสร็จซะนีนะคะใส่เยอะอร่อยเยอะนะคะอันนี้ผงขงปรุงรสนะคะเราก็ต้องมีเครื่องเคียงเราต้องมีอยู่แล้ว ตะรมงคมเป้งไปนะคะขอบคุณนะคะทุกเลิกทุกไลค์นะคะเดี๋ยวเราใส่ข้าวเบือที่หลังเดี๋ยวปรุงก่อนใช่ไหมเขาใส่กันอย่างนี้หรือเปล่ามันจะมีอะไรเค็มน้ำปลาหน่อยน้ำปลาแล้วก็เดี๋ยวเอาเอาอันนี้มาช่วยจะได้ไม่เปลืองนี่ สูตรเด็ดเคล็ดลับของเรานะคะโคเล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 โค,เล,ค,เ,ลคเลนะคะสูตรเด็ดสูตรเด็ดนะคะสูตรเด็ดบอกว่าจะกินได้ไหมเนี่ยนี่นะคะหนึ่งทับพี่หนึ่งทับพี่เราใช้เราใช้น้ำอาน้ำปลาช่วยกลัวกลัวน้ำปลาจะไม่พอ ขอชิมหน่อยขอชิมหน่อยดีกว่าขอชิมสักน้อยหนึง่งยังไม่ได้ใส่ผักครบนะคะขอชิมสักน้อยหนึ่งก่อนนะคะได้อยู่นะได้อยู่นะเนี่ยสีสันได้อยู่นะได้อยู่นะ เค็มแล้วอ,อร่อยไม่น่าเชื่อเธาจะทำได้ไม่น่าเชื่อ,จ,อจริงๆอีกนีดนึงแต่มีเค็มแล้วละ่ะเพราะเราใส่อะไรนะน้ำปลาไปนี่นะคะใส่เห็ดนะคะใส่เห็ด ใส่ทุกอย่างที่มีนะคะคนพริกมัอยู่มีอยู่ก็ใส่ไปเห็ดน,นะคะ<ม>เห็ดน,นี้ก็ตัดตัดโคนมันทิ้งไปแล้วนะคะที่มันแก่ๆนะคะ<ม>พริกใส่ไปหมดเลยพอไหมเราจะใส่เห็ดอีกเอาเห็ดอีกสักหน่อยดีกว่าโอ้ยน่ากิน เดี๋ยวเราใส่ข้าวเบือไปนะมันจะเป็นแบบมันเป็นแบบที่เราอยากที่เราที่เราคิดไว้อะ่ะนี่นะคะเดี๋ยวขอเอาเห็ดใส่อีกหน่อยนึง เยอะนั่นเนี่ยไม่ใช่ไหนหน้อยไม่มีใบนี่เนาะใบแมงรักได้ใบใบอะไรนะใบชะอมชะอมใบแมงลักได้มานิดเดียวเองพอแล้วอันนี้เราพอแล้วแค่นี้อันนี้เราเอาเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวจะกินไม่หมดเรื่องของเรื่องเรื่องของเรื่องมันจะกินไม่หมด ค่ะเบื่อแล้วนะคะขออนุญาตนะคะสุกแล้วยัง